สวัสดีครับมื้อนี้มุ่งหน้าไปพุ่นนะครับ คนบ้านไผ่ครับ ไปเยี่ยมพี่ชายอยู่บ้านไผ่ครับคนอำเภอตะการ ตำบลกุดยาลวนครับพี่น้องมื้อนี้ พาพี่พาน้องไปชมบรรยากาศ วิถีชีวิตของคนอำเภอตะการครับผม นี่คือบัตรบ้านไผ่ครับผม บัตรบ้านพี่ชายครับ ก่อนจะเข้าไปบ้านก็ต้องผ่านบัตรก่อน กับนี่เป็นซอยเล็กๆครับพี่น้องเขาไปสู่หมู่บ้าน ไปสู่บ้านพี่ชายครับผมมื้อนี้จะ ไปเยี่ยมไปเล่นน้ำพี่ชายนะครับ แล้วก็จะพาไปเบิ่งทงไฮ่ทงนา บรรยากาศของคนอำเภอตะการนะครับ ตำบลกุญยาล้วนนะครับเป็นวิถีชีวิตของเพิ่น พามาเบิ่งมาชมวิถีชีวิตคนบ้านไผ่ครับผม นี่คือเขาหน้าปังครับ โดยใช้น้ำจากแผงโซลาร์เซลล์ครับ ครับเป็นบรรยากาศที่สวยงามครับน้ำไหลตลอด ครับพี่น้องน้ำไหลแห้งๆพี่น้อง เป็นบรรยากาศของคนบ้านไผ่ครับ ทำการเกษตรครับปลูกข้าว ปลูกข้าวนาปังครับพี่น้อง ประมาณ สองสามเดือนเนาะ จะได้เก็บเกี่ยว ครับระวังแต่นกแล้วจะมากินข้าวนี่ นะครับพี่น้องปลูกไว้หลายๆครับผม เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านไผ่ครับเฮ็ดนาปังโดยใช้น้ำจากแผงโซลาร์เซลล์ ก็อย่าลืมเด้อย่ามเป็นเหมาเอามาขายให้นำเนี่ย <laughs> อยากข้าวเมาหน้าปังเนาะพี่น้องแซ่บเด้ผมว่า ปลูกผักนะครับไว้อยู่ไว้กินนะครับเป็นเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้น้ำจากแผงโซลาร์เซลล์นี่แหละครับนี่ ครับปลูกมะพริกปลูกมะเขือนะครับเหลือกินก็ไปขายพี่น้อง ครับมื้อนี้จะพาย่างเลาะส้ม บริเวณสวนนะครับของพี่ชายไปเรื่อยๆนะครับไปยาวๆครับมื้อนี้ครับไปชมบรรยากาศรอบๆทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเพิ่นเนาะครับเป็นบ้านไผ่นะครับอำเภอ ตะการตำบลกุญยล้วนครับเป็นไกลจากบ้านหัวหน้ามาหลายกิโลพี่น้อง จากบ้านดาวคะนองมาครับเป็นบ้านพี่ชายครับผม ถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนพี่ชาย มาเบิงสวนมาส้มสวนเพิ่นมาเบิงทงไฮ่ทงนาของเพิ่นนะครับว่า เพิ่นเฮ็ดจังใดอยู่จังใดนะครับพี่ชายเพิ่นเฮ็ดพออยู่พอกินนะครับเฮ็ดพอกินพอเพียง ครับเศรษฐกิจของเพิ่นบ้านเพิ่นนะครับชุมชนของเพิ่นนะครับ แทบ ทุกบ้านทุกหลังคานะครับพี่น้องที่เฮ็ด ทำการเกษตรแบบนี้ครับ ครับดีใจนำเพิ่นครับที่เพิ่นเฮ็ดได้นะครับสำเร็จครับผม ครับปลูกต้นไม้ต้นไรนะครับต้นมะไฟพี่น้องกำลังเป็นดอกเลย นี่พี่น้องได้ผลแล้วปลูกมาแล้วสองปีแล้วพี่น้องกำลังออกดอก มะไผ่มะไผ่พี่น้องอีกบ่กี่เดือนนี่ก็ได้กินหมากเด้พี่น้องนี่ นี่ครับ นี่เป็นเถียงไร่เถียงนาของบ้านพี่ชายครับผมพี่ชายรูปหล่อเด้ <laughs> เดี๋ยวเฮิงยังมาเยี่ยมกัน เออเฮิงยังมาเยี่ยมกัน เออ มาหากันมาเยี่ยมกันนะครับผมครับ บ่กล้า